สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ พวกเราเป็นตัวแทนจาก
สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ
คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีของเราครับ และวันนี้พวกเราจะเป็น เอ็ม ซี สำหรับการไลฟ์แนะนำหลักสูตรสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจในวันนี้ครับ
ใช่ค่ะ ดิฉัน Teacher Yui อาจารย์วรวรรณค่ะ
อาจารย์พงษ์ครับ
และดิฉันเบนเบญญาภาเดชศักดาค่ะ
น้องปุ๋ยค่ะ
ซึ่งในช่วงแรกนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับนักศึกษาที่มีผลการเรียนโดดเด่นทั้งระดับคณะและระดับมหาวิทยาลัยกันค่ะ
แต่แต่ถ้าเรายืนกันเต็มอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นการแย่งซีนแขกรับเชิญของเราเกินไปไหมคะเนี่ย
นั่นสิคะงั้นขอมอบเวทีช่วงแรกให้กับอาจารย์พงษ์และแอชลีย์ค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
ครับสำหรับลำดับแรกนะครับเรามาเจอกับนักศึกษาที่ outstanding ซึ่งมีผลการเรียนแล้วก็มี
ใช่ค่ะอาจารย์
ทักษะภาษาอังกฤษที่ถือว่าโดดเด่นทีเดียวนะครับครับพบกับใครดีครับลำดับแรกครับพี่
โดดเด่นมากๆนะคะแล้วน้องก็ เป็นน้องปีสองแล้วก็เป็นพี่ปีสี่ละกันนะคะไงก็ขออามอบเวทีนี้นะคะให้กับน้องอาให้กับน้องตองนะคะ แล้วก็พี่เปรี้ยวเลยค่ะ
เชิญครับพี่เปรี้ยวครับพี่ตองครับ
เชิญค่ะ มาเลยค่ะ ตรงกลางเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะคะงั้นก็แนะนำตัวสักนิดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิไลลักษณ์บุตรวงศ์นะคะ เป็นนักศึกษาสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจชั้นปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณหัทยามิตรฐานะคะ อยู่ชั้นปีที่สองค่ะ
ครับก่อนที่จะแชร์ประสบการณ์นะครับว่า
ใช่ค่ะ
เรียนอย่างไรแล้วก็ประทับใจอะไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ครับที่เรียนมา
เกรดเฉลี่ยปีนี้นะคะ ก็อยู่ที่ สามจุดเก้าแปด ค่ะ
เท่าไหร่นะฮะ
สามจุดเก้าแปด ค่ะ
สามจุดเก้าแปดนะคะเป็นรุ่นพี่ที่เป็นตัวอย่างให้กับรุ่นน้องแบบสุดๆเลยนะคะอ่ะน้องตองนะคะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ปีนี้ได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ
สี่จุดศูนย์ศูนย์ค่ะอาจารย์
โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ
อ่ะเดี๋ยวอยากจะถามน้องตองนะคะว่ามีทริคอ่ามีทริคนะคะในการเรียนภาษาอังกฤษยังไงทำไมเราถึงได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ เลยนะคะ
ค่ะ ตอนเรียนในห้องนะคะ แล้วก็พยายามเรียนให้สนุกเลยค่ะ เรียนกับพูดคุยกับอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีวิชาที่แบบว่าน่าสนใจเงี้ยเราก็ตั้งใจเรียนค่ะ วิชาที่น่าสนใจนะคะ ก็จะมีวิชาพวกสัทศาสตร์และการออกเสียงค่ะ แล้วก็มีวิชาฟังและการพูด แล้วก็ยังมีวิชาเอ่อภาษาอังกฤษเพื่อธุรกิจการบริการค่ะ เป็นวิชาที่เกี่ยวกับวิชาโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าถือว่าเป็นทริคแล้วก็ยังมาแชร์นะคะเกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษในสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจของเราด้วยนะคะว่ามีวิชาหลากหลายให้เลือกเลยนะคะสัทศาสตร์นี้ค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วพี่เปรี้ยวล่ะครับแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์เทคนิคในการเรียนตลอด สามสี่ ปีที่ผ่านมาให้น้องๆฟังครับ
ค่ะ เทคนิคในการเรียนก็คล้ายๆกับน้องตองเลยค่ะ ส่วนมากก็คือจะตั้งใจเรียนในห้องแล้วก็เก็บความรู้กับอาจารย์ให้ได้มากที่สุดค่ะ เวลาสอบเราก็จะได้ไม่ต้องอ่านเยอะเนาะ แล้วก็พยายามติวกับเพื่อนค่ะ เพื่อนก็มีส่วนที่สำคัญมากๆในช่วยในการเรียนค่ะ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าเหรียญที่ห้อยมาวันนี้โหเยอะมาก
นั่นน่ะสิครับมันคือเหรียญอะไรครับ
อยากจะให้บอกความเป็นมาหน่อยได้ไหมคะว่าได้มายังไงเอ่ย
เอ่อก็เป็นเหรียญที่ได้จากรางวัลนักเรียนเรียนดีค่ะแล้วก็ได้ทุนการศึกษาปีหนึ่งถึงปีสี่ค่ะ
ก็คือเรียนฟรีไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเลย
อ่าแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วน้องเปรี้ยวล่ะคะเป็นยังไงบ้างไม่ทราบว่าเหรียญอะไรคะ
อันนี้เป็นเหรียญเหรียญทองการเรียนดีค่ะเกรดเฉลี่ยสี่จุดศูนย์ศูนย์ใช่ค่ะ
เรียนดีค่ะเรียนดีก็จะได้ของรางวัลแบบนี้นะคะ
ครับสำหรับน้องๆม หก นะครับ ถ้าเราอยากได้ทุนเรียนฟรีตลอดหลักสูตรนะครับ ก็เรียนเก็บเกี่ยวความรู้จากอาจารย์แล้วก็แล้วก็ทำเกรด
ใช่ค่ะ
แล้วก็พัฒนาทักษะของเรานะครับ เพื่อให้ไปถึงยังเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่หมดแค่นี้นะครับสำหรับนักเรียนที่
ไม่หมดค่ะ
outstanding ของเรานะครับ คุณพี่เปียวกับพี่ตองก่อนครับในเบื้องต้นครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะอ่า
Alright,
เซตนี้เสร็จแล้วเซตต่อไปล่ะ
as our program
อ่า
is Business English,
yes
so we should do our interview in English. Okay, let's start with outstanding student.
yes
That must be be you,
yes ah be me
right, Ashley? <laughs> Alright, Ashley,
yes
try to explain why do you study here and what did you get from studying throughout the four or three years and share tips or techniques of studying.
Okay, thank you. All right. First, I would like to introduce myself. My name is Benya Pade Sakda, but you can call me Ashley. And right now, I'm in the third year of uh, Business English. And first, I would like to talk about the trick that I just learned English. It was really so easy. You just try to use English in your routine. For example, when you just wake up, you just try to think that in English, like what you want to eat in the breakfast, for lunch, and what the schedule in your day. And the next trick is just like focus on your purpose, on your destination, what uh, what did you want to be in the future? Yes.
Okay, thank you for sharing this.
Welcome.
And please try to invite international students who want to come to study with us.
All right. Uh, I would like to invite all the international friends uh, that uh, Ubon Ratchathani Rajabhat University, we have a lot of the subject that going to be the suit, uh, suitable for you. And you're not going to be uh, disappointed if you're going to choose our university to be of one of your choice. And we already welcome you to join our uh, business English major.
Okay, thanks.
Welcome.
Okay, that's it for us.
Yes.
โอเค ว้า
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ว มือให้กับอาจารย์พงษ์แล้วก็แอชลีย์หน่อยค่ะ ช่วงแรกเนี่ยเพิ่งพบกับนักศึกษาเรียนดี
ผ่านไป ใช่ค่ะ และในช่วงที่สองนี
น่าตื่นเต้นน่าสนใจมากๆใช่
้ น่าสนใจยิ่งกว่าเพราะว่าอะไรคะ เราจะมาพบกับเหล่าเฟรชชี่ประจำสาขาขอ่งเราค่ะ
ใช ค่ะ
ขอเชิญน้องปันปันเลยนะคะเป็นตัวแทนเฟรชชี่ในปีนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปันปันค่ะ
ค่ะ เชิญน้องแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสสวัสดีค่ะ ปันปัน ชนัญชิดา อัมภรัตน์ นักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เอส ยู So Smart Rainbow ค่ะ
เอาละค่ะน้องปันปันพี่อยากให้น้องปันปันเนี่ยช่วยแชร์ประสบการณ์ที่ได้เข้ามาเรียนในสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจสักนิดนึงให้น้องๆที่กำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยได้รับประสบการณ์นี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ปันปันนะคะได้ทักษะการออกเสียงนะคะ และก็การพูดภาษาอังกฤษค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ
โอเคค่ะน้องปันปัน แล้วสำหรับน้องๆนะคะที่มีความสนใจที่จะศึกษาต่อรอบ portfolio เนี่ยสมัครได้ตั้งแต่วันไหนคะน้องปันปันคะ
สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เลยค่ะ
สามารถสมัครได้ผ่านเว็บไซต์ admission dot u b r u dot a c dot t h นะคะ
โอ้โหแค่ปีแรกนะคะ
ขอบคุณน้องปันปันมากๆค่ะ
ผ่านไปน้องปันปันทั้งสวยทั้งเก่ง ก็ปังขนาดนี้แล้วนะคะ เรามาพบกับปีต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเจมส์ค่ะน้องมินนี่และน้องใบบอนค่ะ
น้องมินนี่และน้องใบบอนเชิญค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผมนายธนพลชาภูบาลนะครับ เป็นนักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจนะครับ ชั้นปีที่ สอง แล้วก็เป็นผู้เข้าประกวดอ่าการแข่งขัน Smart f r e s h i Boy ของมหาลัยราชภัฏอุบลนะครับ ซึ่งได้รับรางวัล U B U Smart f r e s h i Boy แล้วก็ S U So Smart f r e s h i Boy ในปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยครับ
ค่ะมินนี่ค่ะ เป็นผู้เข้าประกวดนะคะ H S U So Smart Rainbow Ambassador นะคะ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ สอง ค่ะ แล้วก็ได้รับรางวัลนะคะ กีฬาเอ่อแบดมินตันนะคะ U B U Game นะคะ ประเภทชายคู่ แล้วก็ประเภทชายเดี่ยวด้วยค่ะ
ค่ะ นางสาววราภรณ์ มุสิกวันนะคะ นักศึกษาภาษาอังกฤษธุรกิจนะคะ ชั้นปีที่ สอง ค่ะ ผู้เข้าประกวด S U So Smart Girl Ambassador สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
อยากให้น้องๆเนี่ยช่วยฝากการติดตามเพจของเราหรือว่าชวนน้องๆที่สนใจมาเรียนสาขาของเราหน่อยค่ะน้องเจมส์
ครับสำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจที่จะมาเรียนในสาขาภาษาอังกฤษของเรานะครับทางทางสาขาของเราเนี่ยก็มีเพจของสาขานะครับ ชื่อว่า Business English U B R U นะครับ แล้วก็น้องๆ คนไหนที่สนใจจริงๆ เนี่ยก็สามารถติดตามข่าวสาร และก็กิจกรรมที่ทางเพจเรานั้นเผยแพร่ออกไปได้ครับ
อืมนอกจากนี้ยังสามารถติดตามการสมัครได้ที่ไหนคะน้องใบวอน
ค่ะ และสามารถติดตามข่าวการรับสมัครรอบอื่นๆได้ที่เพจรับเข้าศึกษามราชภัฏอุบลค่ะ
สุดท้ายอยากให้น้องมินนี่ฝากเชิญน้องๆที่มีความสนใจด้านกิจกรรมหรือว่ากีฬามาเรียนที่สาขาของเราหน่อยค่ะ
ค่ะมินนี่ก็อยากฝากถึงน้องๆนะคะที่มีพื้นฐานเอ่อทางด้านภาษาอังกฤษหรือว่ามีพื้นฐานน้อยหรือพื้นฐานมากนะคะก็ไม่อยากให้กังวลเกี่ยวกับสาขานี้เลยนะคะถ้าอยากศึกษาหรือมีความตั้งใจจริงๆนะคะมินนี่เองก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหนึ่งนะคะที่พื้นฐานภาษาอังกฤษไม่ได้ดีมากนะคะแต่มินนี่ก็ยังเลือกที่จะเรียนที่นี่นะคะเนื่องจากเอ่อพื้นฐานภาษาอังกฤษน้อยนะคะแต่สามารถอาจารย์สามารถเอ่อให้ความรู้แล้วก็ปรับในเรื่องของการศึกษาได้ค่ะก็ฝากสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจนะคะไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของน้องๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณน้องๆ มากเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญพักผ่อนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
Teacher ค่ะ
ค่ะ
ผ่านไปแล้วค่ะเฟรชชี่ปีหนึ่งกับปีสอง
หมดหรือยัง หมดหรือยัง
สาขาดาราอย่างเราเราจะมาแค่นี้ยังไงคะ
ไม่ได้ต้องมาอ
มาทั้งหมดีค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่กล้วยค่ะ
กค่ะขอเชิญ
เฟรชชี่ประจำปีสองพันยี่สิบเอ็ด
พี่
พี่ฟิล์มและพี่เจฟค่ะเฟรชชี่ประจำปี
พี่เจฟค่ะ
สองพันยี่สิบค่ะ
อาเชิญน้องๆแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อศศิกัญญาน้ำเงินค่ะ เป็น นักศึกษาชั้นปีที่สี่ภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาย Jeb Jovin Valenzuela นะครับ เป็นนักศึกษาสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ อยู่ชั้นปีที่ สี่ ครับ รางวัลที่ได้รับนะครับ ก็มีรางวัลชนะเลิศ UBRU Smart Freshie Boy สองพันยี่สิบ แล้วก็จะมี HUSO Smart Freshie Boy ประจำปี สองพันยี่สิบ ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิราภรณ์โภคสุนทรางกูรนะคะ ชื่อเล่นชื่อกล้วยนะคะ อยู่ชั้นปีที่ สาม ค่ะ สาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจนะคะ รางวัลที่ได้รับก็จะเป็นอรองอันดับหนึ่งค่ะ ในการประกวด เอส ยู So Smart Freshie Girl สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ว้าวสวยหล่อเก่งกันมากๆทีนี้อยากให้น้องกล้วยช่วยแนะนำรายวิชาที่น่าสนใจในสาขาของเราหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับสาขาวิชาของเรานะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับด้านธุรกิจการบินค่ะ น้องๆที่สนใจอยากจะเป็นสจ๊วต หรือทำงานแอร์โฮสเตสหรือทำงานในสนามบินนะคะ ก็สามารถ เราจะได้เรียนในรายวิชานี้นะคะ ส่วนน้องคนไหนที่สนใจใน ในการเรียนด้าน ธุรกิจการโรงแรมนะคะ สาขาของเราก็มีการจัดการสอนในรายวิชานี้เช่นกันค่ะ
ค่ะพี่ฟิล์มล่ะคะ
ค่ะ ส่วนที่เหลือนะคะก็จะเป็นธุรกิจเพื่อการนำเสนอ ธุรกิจเพื่อการประชาสัมพันธ์ แล้วก็ธุรกิจเพื่อการค้าระหว่างประเทศค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีภาษาอังกฤษเพื่องานในสำนักงาน ภาษาอังกฤษเพื่อการตลาดและโฆษณา แล้วก็มีการแปลภาษาอังกฤษด้วยนะครับ
เอาเลยค่ะ ตอนนี้พี่ฟิล์มพี่เจฟคะตอนนี้พี่ๆก็อยู่ปีสี่แล้ว จะต้องไปฝึกงานแล้วในเทอมหน้า พี่ๆไปฝึกงานที่ไหนกันบ้างคะ ช่วยแชร์ประสบการณ์สักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ส่วนตัวพี่นะคะฝึกที่กรุงเทพมหานครค่ะ ในบริษัท Love Potion หรือว่าบริษัทซอการ์ดนั่นเองค่ะ ในตำแหน่ง Content Creator ค่ะ
ว้า
สำหรับสำหรับพี่นะครับ
ว
พี่ได้ฝึกงานที่โรงแรมลวิวารินสปาแอนด์รีสอร์ทนะครับ จังหวัดกระบี่เกาะพังงา ในตำแหน่ง เอฟ แอนด์ บี ครับ
ว้าว
ว้าว ก็คืออยากไปด้วยเลย
ใช่ทีนี้ก็อยากให้น้องฟิล์มอะค่ะช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยว่าเรียนสาขาของเรามาสี่ปีแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เรียกได้ว่าสาขาของเราเนี่ยอยู่กันแบบครอบครัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนอาจารย์เนี่ย support ทุกอย่างเลยอยู่กันแบบอบอุ่นมากๆเลยค่ะ
อืม
พี่เจฟคะพี่เจฟเนี่ยเป็นทั้งเฟชชี่มหาลัยแล้วก็เป็นทั้งนักกีฬามหาลัยเนี่ยกิจกรรมต้องเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะอยากให้พี่เจฟนี่ช่วยแชร์ trick ในการแบ่งเวลาจัดการเวลาของพี่เจฟให้น้องๆได้รู้หน่อยค่ะ
อ๋อได้ครับ อย่างแรกนะครับ เราอาจจะ list เป็นข้อๆเป็นตารางว่าวันนี้เราจะทำอะไร หรือว่าเป็นต่ออาทิตย์ก็ได้ครับ และอย่างที่สองนะครับ เราต้องนอนให้เป็นเวลา แล้วก็ตื่นให้เช้าครับ เพราะว่าเรายิ่งได้เริ่มต้นได้ดีเท่าไหร่ เรายิ่งจะได้เปรียบเท่านั้นครับ
น่าสนใจมากๆเลยค่ะพี่เจฟ
<laughs> ทีนี้ใกล้จะเรียนจบก็จะต้องใกล้ไปทำงานแล้ว เรียนสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจทำงานอะไรได้บ้างคะพี่ฟิล์ม
โหเยอะมากเลยค่ะอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นล่ามแอร์สจ๊วต รวมถึงเป็น content creator แบบเราก็ได้ค่ะ
ว้าวเหมือนพี่ฟิล์มเลยนะคะ
แล้วก็สามารถเป็นพนักงานต้อนรับในห้างในโรงแรมเป็นครูอาจารย์พนักงานในหน่วยงานรัฐหรือเอกชนหรือว่าสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจธุรกิจก็ได้ครับ
ค่ะและในสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่เจฟกับพี่ฟิล์มช่วยฝากเชิญชวนน้องๆที่มีความสนใจที่จะศึกษาต่อกับทางสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจหน่อยค่ะ
ครับสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจนะครับก็เป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำสำหรับคนที่ชอบด้านภาษาอังกฤษและอยากพัฒนาตัวเองด้านภาษาอังกฤษนะครับและอยากมีความรู้ควบคู่กับด้านธุรกิจด้วยครับ
ค่ะแล้วใครที่ไม่มีพื้นฐานเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าภาษาของเราเอ้ยภาษาอังกฤษธุรกิจของเราเนี่ยมีการปรับพื้นฐานก่อนที่จะเข้ามาเรียนแน่นอนก็อยากจะเชิญชวนน้องๆเนี่ยเข้ามาเรียนก่อนนะคะ
โอเคสำหรับสาขาภาษาอังกฤษธุรกิจของเราตอนนี้ก็กำลังเปิดรับสมัครรอบ portfolio อยู่นะคะ น้องๆที่สนใจก็เข้ามาสมัครกันได้เลยค่ะ
แล้วก็สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
สมัครผ่านเว็บไซต์ admission dot u b r u dot a c dot t h ครับ
ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ ปิด ปิดระบบสมัครเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ ค่าสมัครเพียง
เท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
เท่านั้นเองค่ะทุกค น งั้นสำหรับน้องๆ เนี่ยที่เตรียมตัวสมัครรอบ portfolio ไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยของเรายังเปิดรับสมัครในรอบอื่นๆอยู่ค่ะ
ค่ะ โดยสามารถติดตามข่าวสารได้ทางเพจ รับเข้าศึกษามราชภัฏค่ะ
และที่เพจไหนคะน้องกล้วย
เพจอ่ะจะเป็นเพจของสาขาเราเองนะคะ เป็นอ่า Business English U B R U ของเราค่ะแล้วก็จะมีช่องนะ
ค่ะ
YouTube ค่ะ
คะ ใช
ด้วย
่
ค่ะ Business English U B R U ที่มี
YouTube ด้วยนะ คะ
ใช่
คลิปเกี่ยวกับนักศึกษาที่มีความโดดเด่นทางด้านการเรียนและการทำกิจกรรม และยังมีคลิปวิดีโอกิจกรรมสนุกๆมากมายค่ะ ทางสาขาของเราเตรียมให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากอ่าอยากจะฝากน้องๆนะคะ เข้าไปกดไลค์กด Subscribe นะคะ ของช่องเพจ U B R U อ่ะ Business English U B R U ของเราด้วยนะคะ
อืม และทำไมถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษมาเรียนสาขาของเราได้ไหมคะน้องปอน
เรียนได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะปูพื้นฐานให้ทุกท่านใหม่เลยค่ะ
อื ม แล้วทำไมต้องเรียนภาษาอังกฤษธุรกิจคะพี่ฟิล์ม
ก็ภาษาอังกฤษธุรกิจของเรานะคะไม่ได้เรียนแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวสามารถได้เรียนแบบได้เรียนภาษาแบบว่าไปด้วยควบคู่กับการเรียนธุรกิจไปด้วยค่ะ
อืม โอเค
สำหรับวันนี้นะคะ ทุกท่านค่ะ เวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วค่ะ
ค่ะ อย่าลืมติดตามความสนุกสนุกแบบนี้ได้ที่เพจ Business English U B R U และช่อง YouTube Business English U B U นะคะ สวัสดีสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ